สักเที่ยงบ่ายพี่ก็กลับบ้านพี่มันก็ยังทันนี่ จริงๆบ้านพี่พี่จะกลับตอนไหนจะไปช้าไปเร็วมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะพี่รู้ไหมฮะว่าเพื่อนตองที่ตองเชิญมาพรุ่งนี้แต่ละคนเนี่ยฐานะเขารวยมากเลยนะแล้วเขาก็ฐานะดีมากแต่ละคนเนี่ยเขาสำคัญกับชีวิตการทำงานของตองในวันข้างหน้ามากๆเลยนะไม่งั้นนะตองไม่ยอมลงทุนขนาดนี้หรอก ถ้าเกิดว่าพี่ทำแผนตองพังนะตองไม่ยอมให้อภัยพี่แน่นอนคอยดูสิ
ถ้าเกิดมันสำคัญมากขนาดนั้นเนี่ย ทำไมตองไม่พาเพื่อนตองไปกินร้านอาหารหรูๆไปเลยล่ะ
พี่ไมค์นี่พี่รู้บ้างไหมเนี่ยออกไปกินข้าวข้างนอกกันแพงขนาดไหนอะฮะ
มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอกนะตอง
มายพ่อแม่ของแกก็อายุมากแล้วจะเลี้ยงฉลองอะไรกันอีกล่ะ เทียบกับงานของตองแล้วเรื่องเล็กจะตาย อีกอย่างการเชิญเพื่อนมากินข้าวที่บ้านมันแสดงถึงความจริงใจสมัยเนี้ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วแกเองก็ทำอาหารเก่งแกจบได้ใบรับรองเชฟมาด้วยไม่ใช่หรอ งานเนี้ยมันเป็นงานของครอบครัวแกเองก็จะได้หน้าด้วย งั้น พรุ่งนี้ก็ตกลงตามนี้นะยังไงบ้านพ่อแม่ของแกก็อยู่ใกล้เราแค่นี้เองแกจะไปหาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เห็นแกจะต้องซีเรียสอะไรมากมายเลย
ใช่พี่ไมค์ที่แม่เขาพูดอะเขาก็พูดถูกนะ พี่รู้ไหมว่าเพื่อนตองที่เคยมากินข้าวบ้านเราครั้งก่อนน่ะเขาพูดชมพี่กับตองมากเลยนะเขาบอกว่าพี่ทำอาหารอร่อยมากแล้วเขายังบอกอีกนะว่าเขาอะอยากจะกลับมากินข้าวที่บ้านเราอีก แต่ ตองก็เห็นว่าพี่ทำงานก็คงจะเหนื่อย ตองก็เข้าใจพี่อะนะตองก็เลยไม่ชวนเพื่อนมาแต่ว่าครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนครั้งก่อนๆนะ พี่เองอะต้องช่วยตองทำให้เขาประทับใจให้ได้ แม่เขาพูดขนาดเนี้ย ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ยอมรับอะตองว่าพี่ก็ไม่ค่อยรู้จักกาลเทศะเท่าไหร่นะ
ก็ได้ เดี๋ยวพี่จะตื่นแต่เช้า มาเตรียมอาหารทะเลไว้ให้ตองก็ได้ แต่เรื่องค่าอาหารเนี่ยแม่ก็น่าจะต้องช่วยหมายออกนะคะ จริงๆเนี่ยแม่ควรเป็นคนออกทั้งหมดเลยด้วยซ้ำ เพราะว่างานเนี้ยมันเป็นงานของลูกสาวแม่มันเป็นงานสำหรับเพื่อนตอง จะให้พี่สะใภ้อย่างมายเป็นคนจ่ายทั้งหมดเนี่ย มันก็เกินไปหน่อยนะคะ
นี่มายเป็นพี่สะใภ้อ่ะมาออกเงินมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกนะ แถมแกเองก็มีรายได้ดีแค่อาหารทะเลนิดหน่อยแกออกไม่ได้เลยเหรอตองนั้นอย่างนี้ละกันลูกโอนเงินไปให้พี่สะใภ้แกสักหนึ่งพันก็แล้วกันเดี๋ยวเขาจะหาว่าพวกเราอ่ะจะเอาเปรียบเขามากเกินไปมายแกเองมันก็เกินไปนะเงินแค่นิดๆหน่อยๆเองแกออกไม่ได้เลยเหรอยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันเงินนิดเอาเงินหน่อย